รีวิวใช้จริง เครื่องโกนขนไฟฟ้า ของโบมิดี้ รุ่น HT1 Body Hair Trimmer นะครับ มันก็คือเครื่องโกนขน เครื่องเล็มขน ตามส่วนต่างๆของร่างกายนี่แหละ ไม่ว่าคุณจะใช้สำหรับ ขนแขน ขนขา ขน คิ้ว ขนหนวด หรือว่าขนตรง จุดซ่อนเร้นได้หมดนะครับ นี่ ตัวใบมีดก็จะมีความ ไม่ได้ว่าโกนแบบ แนบสนิทถึงเนื้อเลยนะ มันจะมีตัว หวีแบบให้ลองเหมือนลองหวีมาให้ด้วย แล้วก็มันจะไม่ โกนแล้วก็ไปขูดกับตัวผิวหนังนะครับ นี่บางคนก็ใช้โกนขน ขาขนแขนขนหน้าอก รักแร้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แล้วก็จะมีด้ามจับที่ขยายความยาวออกมาได้นะครับ สำหรับโกนบริเวณที่เข้าถึงยากหรือบางคนอาจจะโกนจากด้านหลังหรืออะไรเงี้ย ตัวด้ามมันจะดึงมาได้ คือตอนรีวิวผมลืมดึงออกมา <laughs> ก็เลยจะไม่มีคลิปตอนดึง วิธีการใช้ก็คือ ง่ายๆคือการกดเปิดด้วยปุ่มเดียว ก็เป็นรุ่นที่เหมาะมือนะครับ สังเกตว่ามันจะไม่เหมือนแบตเตอเลี่ยนซะทีเดียวนะ ไม่เหมือนแบตเตอเลี่ยนในการที่จะ ใช้ตัดผมซะทีเดียว ทรงมันจะ ให้เราจับถนัดมือในการขน เฉพาะจุดในการโกนขนเฉพาะจุดต่างๆ มันจะมีความเล็กกว่าด้วยแหละหัวมันนะ แล้วก็มีขนาดของ รองหวี3เบอร์มา อันนี้คือหนวดที่จริงๆผมก็มีการเล็มไปบ้างแล้ว มันยัง ขึ้นมานิดหน่อย ความยาวจริงๆผมก็จะประมาณนี้แหละ แต่ว่า จะลองเล็มให้ดูให้มันสั้นกว่านี้นิดนึง มันจะมีหนวดตรงปากแล้วก็ตรงคาง ส่วนตรงแก้มเนี่ยมันเดี๋ยวต้องไปโกนด้วยมีดโกนโกนหนวดปกติ เดี๋ยวเราจะลองโกนเล็ม ให้มันมีหนวดแล้วก็ มีความยาว เป็นการเล็มให้มันเท่ากันเฉยๆนะ ตรงแก้มเดี๋ยวจะโกนให้เกลี้ยง อันนั้นเดี๋ยว เป็น process อีก process หนึ่ง นี่ครับ เราต้องการความหนาประมาณไหนเราก็เลือกตัว เบอร์รองหวีได้เลย มันก็มี3ขนาดให้เลือก เอาเข้าจริงถ้าเกิดว่าเราจะโกนแค่หนวดก็ใช้ตัวอันเล็กนี่แหละ มันก็จะโกน แล้วก็รองแบบ กำลังดีอ่ะ ก็จะสั้นประมาณในคลิปนะฮะ คือตัวนี้นะ ที่เป็นอันเล็กสุด ลองลูบแล้วก็ตรงนี้ก็จะไม่รู้สึกว่ามีใบมีดใบอะไรนะครับ มันจะเป็นใบมีดแบบ สลับฟันปลาซ้ายขวา มันไม่ได้มีความแหลมออกมาให้เราสัมผัสได้ เปิดเครื่องกดปุ่มเดียว แล้วก็ มันจะขึ้นสีเขียวคือกำลังทำงานแล้ว เพราะตัวแบตตัวอะไรมันก็อึดอยู่นะครับ ตัวนี้ นี่แล้วก็เริ่มเล็มไป ก็ถูไปเรื่อยๆ ตามหนวดที่เราต้องการให้มันสั้นลงแล้วก็ ให้มันเท่ากันนะ แต่ด้วยความอย่างที่บอกว่าผมเล็มบ่อย มันก็ยังไม่ได้ยาวมาก อาจจะเห็นไม่ชัด เดี๋ยวจะต้องถ่ายให้ดูว่ามันตัดออกมาแล้วมัน ออกมาไหม นี่มันก็จะเริ่มสั้นลง บางทีถ้าเกิดเราใช้กรรไกรใช้อะไรเล็มเองเราจะเจอปัญหาว่ามันไม่เท่ากันใช่ไหม เราก็อยากไว้หนวด มีหนวดบ้าง แต่ก็ไม่ได้อยากให้มันยาวรุงรังหรือแบบดูไม่ดี เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเล็มตัวนี้ก็ช่วยได้นี่ฮะ ด้วยความที่มันทรงนี้เห็นไหมเวลาเราจับ แล้วก็ เนี่ยเลื่อนมันไปมันถนัดมีความถนัดอยู่นะ แล้วก็ลงมาตรงคอนี่ครับ ก็จะเห็นเศษดำๆ ที่เป็นหนวด หล่นลงมา นี่ ก็ลองดูว่าใครอยากจะไว้ความยาวประมาณไหน อันนี้ใช้เวลาชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ที่เขาบอกมาใช้เวลาชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็ทำงานได้ก็ประมาณเดียวกัน ชั่วโมง 2 ชั่วโมง เพราะเวลาเราเปิดเราก็ไม่ได้เปิดค้างไว้ตลอดเนาะ เรามีเปิดเรามีปิดเรามีดูทรงดูอะไรด้วย ขนาด ก็ 15 คูณ 25 คูณ 5 นะครับ ก็ค่อนข้างเล็กเลย คือถ้าเทียบกับมือเนี่ยมันก็ เนี่ย กำลังจับพอดีมือเลย น้ำหนักก็เบานะครับ ถือว่าเบามาก ก็เล็มไปเรื่อยๆ มุมของการที่เรากดลงไปมันก็เกี่ยวนะ คือถ้าเกิดว่าเรา ถูตรงๆเนี่ยมันก็จะมีความ สูงขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันสัมผัสกับหนวดมากขึ้นก็อาจจะต้องมีการเอียงเข้าไปอะไรเงี้ย อันนี้ก็ต้องลองใช้ดูมันก็จะถนัด เดี๋ยวมันจะเริ่มรู้องศาเอง แต่การที่เราลองหวีอย่างเงี้ยมันก็ดีตรงที่มันยังไงมันก็เท่ากันอะ เราไม่ต้องกังวล ส่วนตรงจอเราอยากจะไว้ หรือมีบางเส้นที่มันยาวมาเกินเพื่อนอะไรเงี้ย เราก็ ถูมันไปด้วยก็ได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยมาแต่งอีกทีหนึ่งตอนที่เราใช้มีดโกนแบบโกนแก้ม กำลังไฟตัวนี้ 5 วัตต์นะครับ นี่สมมติถ้าเป็นหนวดตรง ด้านบนปาก ก็ค่อยๆเล็มไป เห็นไหมว่ามันจะไม่ได้โกนแล้วแบบเกลี้ยงทั้งหมด แต่ว่ามันจะทำให้ แต่ละเส้นมันถูกตัดให้มันเท่ากันมากขึ้นนะครับ มันก็จะดูเรียบร้อยขึ้นนะ เพราะเราอยากจะ ก็ยังให้มันอยากมีหนวดอยู่ เดี๋ยวลองถูถูถูไป แต่ถ้าเกิดตรงแก้มอะไรพวกนี้ถ้าเกิดเราไปโดนมันก็ด้วยความที่มันสั้นอ่ะ มันก็จะถูไม่ถึง มันก็จะไม่ได้โกนออกไปหรอก อันนั้นเราตรงไหนอยากแต่งเพิ่มเราอาจจะถอดตัวรองหวีออกก็ได้ แล้วให้มันมาสัมผัสกับหนวด มากขึ้นก็ได้ มันก็จะสั้นลงอีก ก็จับค่อนข้างถนัดนะ มันเปลี่ยนมุมได้หลายมุม ไปได้หลายทิศทางตามมือเราเลย เห็นไหมขอบของหนวดก็เริ่มสั้นลงแล้ว ตอนแรกขอบของมันก็มาลงแบบลงมาที่ปากอะไรเงี้ย เนี่ย ตรงนี้อยากให้สั้นอาจจะต้องถอดรองหวี หรือไม่ก็ใช้มีดโกนจริงเลยก็ได้ นี่ทำให้ดูคร่าวๆ เห็นไหมว่าหนวดมัน เนี่ยหล่นออกมาเยอะพอสมควรนะ แต่ด้วยความที่มันยังไม่ได้ยาวไง อันนี้คือมารีวิวให้ดูก็เลย มันยังไม่ทันยาว วิธีล้างก็ง่ายมากครับ ก็คือเปิดน้ำแล้วก็ ล้างได้เลย ถอดตัวรองหวีล้างด้วยก็ได้ แล้วก็ เนี่ยแล้วค่อยเช็ดทำความสะอาด จริงๆมันมีตัวแปรง ของมันนะ แปรงมาให้ล้าง แต่ตัวนี้มันกันน้ำได้นะครับ ตอนที่เราล้างเราก็แค่เปิดน้ำราดไปเลย ไม่ได้มีความซับซ้อน นี่ อันนี้คือตัว เราถอดตัวรองหวีออก เพื่อให้สัมผัสกับ เนี่ยหนวดโดยตรงเลย มันก็ทำให้ตรงนี้บางส่วนที่เราต้องการเนี่ยสั้นขึ้นอีก แต่เราก็ไม่ต้องการให้แบบ เกลี้ยงซะทีเดียวนะ มันก็จะมีความ เป็นตอๆอยู่ เหมือนรองหวีเบอร์ 0ละอันนี้ ก็สามารถเล็มจุดต่างๆเพิ่มเติมได้ที่ต้องการให้มันแบบ สั้นน้อยลง จะด้านข้างด้านเคราข้างอะไรเงี้ย ก็ถือว่าค่อนข้างเท่ากันแล้ว ด้านบน แล้วก็ ตรงด้านข้างล่างก็ สั้นด้านแก้มเดี๋ยวเราค่อยไปโกนเองอีกทีหนึ่งเนี่ยข้างล่างอะไรค่อยใช้โกนไม่โกน ตัวเขาด้านล่างก็โอเคแล้วเท่ากับด้านบนก็โอเค เนี่ยฮะเราสามารถใช้ตอนที่เราถอดรองหวีมาเล็มตรงขอบ หนวดด้านบนเพิ่ม อันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่ใครจะแบบ อยากจะไว้แบบไหนยังไงสั้นยาวแค่ไหน แล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็ล้างนี่ฮะก็คือใช้แปรงตอนที่เราจะเสร็จจริงๆแล้วนะก็ใช้แปรง ทำความสะอาดได้ก่อนที่เราจะเก็บมันอะมันจะมีแปรงมาให้ พวกขนพวกอะไรติดตามซอกตามอะไรอยู่มันจะได้หลุดออกมาด้วย ก็ถือว่าทำความสะอาดง่ายแหละ แล้วก็ล้างแค่น้ำเปล่า เอาทิชชู่ซับให้มันเรียบร้อยให้มันแห้งอะไรเงี้ยก่อนที่เราจะเก็บ ลงกล่องเหมือนเดิม เนี่ยอันนี้สมมติว่าเราได้หนวดประมาณนึง ได้เคราคางประมาณนึงแล้วก็แก้มก็เนี่ยฮะ อาจจะโกนเพิ่ม อันนี้อาจจะใช้เป็นมีดโกนหนวดไฟฟ้าหรือมีดโกนธรรมดาก็ได้โกนเพิ่มตรงแก้มตรงอะไรให้มันสั้นลงก็ อันนี้แล้วแต่เลยอันนี้ก็คือทำให้ดูคร่าวๆว่า มันก็มีฟังก์ชันที่ เนี่ยทำให้มันเท่ากันมีความเนียน ส่วนด้านข้างตรงนั้นบางทีก็เนี่ยก็ต้องรอให้มัน เคราขึ้นมาเต็มหรืออะไรเงี้ยคือยังไม่ต้องไปเอามันออก ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าบางทีก็ไม่ได้อยากโกนแบบเลี่ยมไปหมดอะไรเงี้ยอยากไว้ประมาณนี้ตรงนี้ก็ช่วยได้ ก็ลองดูครับเพจรีวิวจริงขอบคุณมากนะครับมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นของที่ใช้จริงเดี๋ยวมาแชร์กันไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับสวัสดีครับ